เอาเลยครับ
ก็อยากเรียนให้ทาง ท่านปลัดอบต.โนนธาตุนะครับได้ทราบว่าโครงการที่ท่านได้สนับสนุนงบประมาณมา ในเรื่องของปุ๋ยสั่งตัดนั้นนะครับ ตอนนี้ ทางกลุ่มของเรานั้นได้มีการดำเนินการมา จนเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็คือ ตั้งแต่ปลูก การดูแลรักษาการเก็บเกี่ยว แล้วตอนนี้ก็วัดผลผลิตไปแล้วนะครับก็เหลือแต่ขั้นตอนของการทำเอกสารที่จะรายงาน นะครับรายงานตัวเลขออกมาว่า แต่ละคนแต่ละรายนั้นผลผลิตออกมาได้เท่าไหร่ นะครับต้นทุนการผลิตลงทุนไปเท่าไหร่นะครับกำไรขาดทุน ได้ คนละเท่าไหร่ แต่ตัวเลขนี้ยังยังอยู่ในระหว่างการ ประมวลผลอยู่นะครับก็ซึ่งในโอกาสต่อไปนะครับอาจจะใช้เวลาสักเดือนหนึ่งนะครับก็ตัวเลขนั้นก็คงจะเขาเรียกว่าเป็น เป็นชัดเจนออกมานะครับเพื่อที่จะได้เผยแพร่นะครับเพื่อที่จะให้ทาง อบต.นะครับได้นำไปพิจารณาให้การสนับสนุน หรือว่าขยายผล ในหมู่บ้านอื่นต่อไปนะครับอันนี้ก็รายงานเบื้องต้นนะครับซึ่งจากความจากการที่ประเมินนะครับประเมิน ด้วยสายตาด้วยด้วยความรู้สึกนะครับก็ปรากฏว่าสมาชิกของพวกเราเป็นไงครับมีความพึงพอใจไหมครับ พึงพอใจนะครับพึงพอใจทีนี้ความพึงพอใจมันมีอยู่ระดับน้อยปานกลางหรือระดับมากครับ อยู่ในระดับไหนครับ
มากหรือน้อยครับ
มากหรือน้อยครับมากใช่ไหมครับ
เป็นตาสนับสนุนต่อบ่ซันเด้
อ่า มีมากเนาะ ก็ ก็มีข้อมูลที่มันเป็นเก็บตกนะครับที่เราได้ไปทำการวัดผลผลิตก็เรียนให้ ให้ทางท่านปลัดได้ได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็คือว่า เราทำแปลงเปรียบเทียบ
ครับ
กับแปลงปุ๋ยสั่งตัดนะครับอันนี้อันนี้ก็คือวิธีการดำเนินงานจากที่เราไปวัดผลแล้วเนี่ย
ครับ
เราสุ่มตัวอย่างเก็บ รวงข้าวนะครับ รวงข้าวจากแปลงปุ๋ยสั่งตัด จำนวนยี่สิบรวง แล้วก็เก็บตัวอย่างรวงข้าวจากแปลงเปรียบเทียบยี่สิบรวงเหมือนกัน
ครับ
หลังจากนั้นเราเอามันรูดเมล็ดออก นะครับ
นับเม็ด
ไม่ใช่ครับเอาเมล็ดไปชั่งครับ ยี่สิบรวงนั้นน้ำหนักได้
ครับ
แปลงปุ๋ยสั่งตัดเราได้เก้าขีด
เก้าขีด
นะครับยี่สิบรวงนะครับ เอาเมล็ดสดนะครับไปชั่งได้เก้าขีด
ครับครับ
แต่ในส่วนของแปลงเปรียบเทียบนั้น ยี่สิบรวง ได้น้ำหนัก หกจุดแปด ขีด ก็คือมีความแตกต่างกันอยู่สอง
สองขีดกว่า
สองจุดสองขีด
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อ ยืนยันได้ว่าแปลงปุ๋ยสั่งตัดของ บ้านโนนธาตุของเรานั้นประสบผลสำเร็จนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้ ผลผลิตทั้งหมด ก็ได้ถูกบันทึกไว้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะทำเป็นรายงานในเชิงวิจัยออกมา
ครับ
เราก็ยังไม่ได้ ขออุบไว้ก่อนตัวเลขนั้นนะครับขออุบไว้ก่อนว่าผลผลิตต่อไร่จะเป็นเท่าไหร่นะครับแต่คาดว่าคงจะไม่ต่ำกว่าประมาณสี่ร้อยกิโลต่อไร่ประมาณนะประมาณอยู่ประมาณนี้นะครับจากที่เราเคยได้สามร้อยกว่านะครับ
ครับ
บางรายก็อาจจะได้ถึงห้าร้อยนะครับ ครับก็ก็เรียนเรียนข้อมูลให้
กว่าจะวิจัยเสร็จเนี่ย
ท่านผู้ทำงานได้เพิ่มเติม
นานไหมครับ ถึงสองเดือนไหม สามเดือน
ก็ตอนนี้ตัวเลขมาแล้วแต่ว่าผมผมกำลังจะเข้าโปรแกรมครับเพราะว่ามันก็
หนึ่งเดือน โอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันมันมีอะไรของมันอยู่นะครับขั้นตอนของมันอยู่
ครับ ครับ
คือถ้าไม่ไม่ ไม่ชัดเจนผมก็ยังไม่กล้าที่จะพูดนะครับเพราะว่าข้อมูลตัวนี้
ครับ ครับ
ก็เกษตรกรให้มาเองนะครับเราเราไม่ได้ทำขึ้นเองนะครับเกษตรกรเป็นผู้ให้ข้อมูลมานะครับ
อ๋อ ครับ
ก็ จากการประเมินแล้วก็อยู่ในระดับความพึงพอใจมากนะครับแต่ทีนี้ ถ้าเป็นไปได้นะครับปีห้าแปด ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอหนองสองห้องนะครับ ก็ มีกิจกรรมที่จะ ดำเนินการต่อยอด ต่ออีกก็คือตรงนี้เราจะ ตั้งให้เป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน
ครับ
นะครับในปีห้าแปด ซึ่งในการอบรมนี้เราก็ให้ความรู้นะครับให้ แนวทางการทำการปฏิบัติงานเนี่ยแก่สมาชิกกลุ่มไปแล้ว ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่เรามาพบกันมาคุยกัน
ครับ
นอกจากได้แนวทางแล้วเราก็ยังมาทบทวน ทบทวนว่าภารกิจที่เราทำมานั้นเราทำอะไรได้ไปบ้างแล้วนะครับ มันมีปัญหาอะไรเราก็มาคุยกันนะครับมาคุยกันแล้วก็มาหาแนวทางแก้ไขร่วมกัน นะครับ ซึ่งทุกคนสมาชิกทุกคนก็ ก็มีความยินดีนะครับที่จะ มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือเป็น ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนก็คือภารกิจหลักก็คือให้ความรู้เรื่อง ของดินและปุ๋ยนะครับในตำบลโนนธาตุของเรา
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจ ค่าวิเคราะห์ดินการผสมปุ๋ย การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินอันนี้นะครับทางสมาชิกของเรา มีความสามารถทำได้นะครับ ซึ่งจากการ เขาเรียกว่าทบทวน ทบทวนความรู้เดิมที่เราทำมาปีที่แล้วเนี่ยผมก็ให้ตัวแทน ให้ตัวแทนของแต่ละกลุ่มย่อยได้ออกมาพูดมานำเสนอว่าแต่ละขั้นตอนนั้นทำกันอย่างไรนะครับทุกท่านก็นำเสนอได้ดีนะครับมีความเข้าใจ นะครับ ถามอะไรตอบได้หมดนะครับ นี่ก็แสดงว่าสมาชิกของเรานั้นมีความ มีความเข้าใจดีในเรื่องของปุ๋ยสั่งตัดนะนอกจากนั้นก็ยังมี เขาเรียกว่าอะไร มี จิตใจที่มุ่งมั่นเนาะมีจิตใจที่มุ่งมั่นทุกคนนี่ไม่ไม่ท้อถอยเลยครับ แม้อากาศจะหนาวก็มารอนะครับมารอมารอเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะจะคุยกันนะครับ มีใจใจมุ่งมั่นที่จะดำเนินการต่อ อันนี้ก็ขอยกย่องชมเชยนะครับ หลังจากนั้น เมื่อเป็นเมื่อมีศูนย์จัดการ ดินปุ๋ยชุมชนขึ้นมาแล้วอีกภารกิจหนึ่ง ก็คือเราจะต้องดำเนินการในเรื่องของศูนย์ข้าวชุมชนต่อ นะครับซึ่งเรื่องนี้ ทางสมาชิกก็ได้รับทราบแล้วว่าปีนี้เรามีข้อตกลงกัน นะภาษา โรดแมพเขาบอกว่า เอ็ม โอ ยู กัน นะ
อืม
เรามี เอ็ม โอ ยู กันในเรื่องของ ลดต้นทุนการผลิตก็คือหนึ่งเราจะต้องไถกลบฟาง นะครับไถกลบฟางเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าการออมธาตุอาหารนะการการออมธาตุอาหารนอกจากหลังจากที่เราใช้ธาตุอาหารไปแล้วกับผลผลิตใช่ไหม ธาตุอาหารเนี่ยมันไปกับผลผลิตไปแล้วส่วนหนึ่งไปกับเมล็ดข้าวไปแล้วไปกับข้าวเปลือกแล้ว เราก็ต้องเติมธาตุอาหารลงไปในดินโดยการไถกลบฟาง ทุกคนก็จะต้องทำการไถกลบฟางนะครับอย่างน้อยต้องห้าไร่ ก็คืออย่างน้อยก็คือเข้าร่วมโครงการเนี่ยห้าไร่ ส่วนคนมีนาสิบยี่สิบไร่จะไถทั้งหมดก็ยิ่งดีนะครับก็ถือว่า เราก็ทะลุเป้านะครับ อันอันแรกผ่านไปแล้วอันที่สอง เราตกลงกัน เอ็ม โอ ยู กันแล้วว่า เราจะจัดทำแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวเอง ไว้ใช้เองนะครับ อย่างน้อยคนละหนึ่งไร่ อย่างน้อยคนละหนึ่งไร่นะครับคนมีนาเยอะอย่างผู้ใหญ่เขาก็จะ สักสามไร่สี่ไร่นะถึงจะเพียงพอ คือปัญหานี้ มีมานานแล้วแต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขก็คือในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวมีราคาแพง กระสอบหนึ่งก็หกร้อยเจ็ดร้อยนะครับตกกิโลละสามสิบบาท ซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เรา เราเราสูญเสียไปโดยที่เราไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยเรารู้แต่ว่าเรายังไม่ได้แก้คือเราปล่อยมันไปก่อนแต่ปีนี้เราไม่ให้รอดนะครับก็คือต้องทำ แปลงเมล็ดพันธุ์ใช้เองนะครับ เพราะอะไรครับเพราะเมล็ดพันธุ์ที่เราใช้เผลอๆอาจจะเป็นของเรานี่แหละผลิต แต่เรามัน ยังไงอะวงจรของ ของธุรกิจเนาะมันก็มีโอกาสย้อนกลับมาที่เราได้เพราะว่าได้ข่าวว่าบางท่านก็ขายเมล็ดพันธุ์ดีให้กับศูนย์ข้าวชุมชนอื่น เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น
ครับ
เป็นเอ็ม
วันนี้ผม somchai uthaipradit
โอ ยู กันสองข้อที่เราตกลงกันไว้เบื้องต้นนะครับ
ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับก็ได้มาร่วม
ก็คิดว่า ปีหน้า
งานการจัดกระบวนการเรียนรู้
หรือว่าสิ้นปีก็จะมีรายงานผลออกมา
ด้านดินปุ๋ยและการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิต
นะครับ ออกมาอวดว่า พันธุ์ข้าวของแต่ละคนนั้นเป็นยังไง
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับซึ่งได้จัดอยู่ที่
นะครับ ผ่านเกณฑ์หรือเปล่า
อาคารศูนย์
คำว่าทำแปลงพันธุ์เนี่ยเราต้องมีตรวจเองด้วยนะเราต้องมีความเข้าใจ
ของหมู่ที่เก้านะครับในวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบ